สวัสดีครับ วันนี้พี่หมีพูลวิลล่าพามาพบกับบ้าน ซีเคร็ท คอเนอร์ พักสไตล์โมเดิร์นยอดฮิตที่ลูกค้าถามหากันมาเยอะแยะมากมาย
นี้พี่หมีพามาดูอีกหลังหนึ่งราคาเริ่มต้น แปดพันเก้าร้อย พักได้ สิบสี่ ท่าน
บ้านหลังใหญ่มีสวนรอบน้ำขนาดกำลังพอดี
บ้าน
สามารถลงเล่นได้หลายคนพร้อมกันสไลเดอร์ยาวประมาณ
มีกัน
ห้า เมตร
ใครเห็นสไลเดอร์หลังนี้เราคิดว่าไม่เสียวนี่ต้องลองเล่นดูนะทุกคน
เล็กแบบนี้ก็เสียวอยู่เด้อบ้านหลังนี้สามารถถ่ายรูปได้ทุกมุมเลยทุกคน
เออ ตรงโต๊ะทานข้าวตรงนี้ก็ถ่ายรูปได้
ออกแบบมาได้เหมาะกับวัยรุ่นอย่างพี่หมีมากๆ นี้ก็เป็นมุมโซนกาแฟมาจิบกาแฟหรือดื่มเครื่องดื่มมีฟองบ้านซีเคร็ท
สามารถ ได้
คอเนอร์จะห่างทะเลอยู่ประมาณ หกจุดแปด กิโลเมตร ตั้งอยู่ใกล้กับทะเลหาดบ้านอำเภอหลังนี้เขาจะมีโต๊ะพูลบริเวณภายนอกอาคารนะทุกคน
หลัง
เข้ามาข้างในบ้านก็เจอโซนคาราโอเกะ เห็นแบบนี้พี่หมีบอกได้เลยว่าตอนกลางคืนตืดมาก
เป็นไงตื้อถูกใจไหมทุกคน ใครอยากมาลำวงในบ้านหลังนี้ก็เชิญมาได้เลย
ในห้องนั่งเล่นก็จะมีโซนครัวด้วย
สามารถประกอบอาหารได้ปิ้งย่างได้
เราพาไปดูห้องนอนกันบ้างนะทุกคน ซีเคร็ท คอเนอร์จะมี ห้า ห้องนอน ห้าห้องน้ำ
ทุกห้องนอนจะมีห้องน้ำในตัวหมดเลยทุกคน
ใครสนใจต้องการจองบ้านซีเคร็ท คอเนอร์
สามารถทักพี่หมี